สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ สวัสดียามเช้านะคะสำหรับวันนี้ก็มีฝนตกเช่นเคยนะคะ วันนี้สายก็เอางานที่สวยคัดมาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชม ชิ้นแรกก็จะเป็นงานอ่าหกตะกอทอยกดอกท้องผ้าก็จะเป็นสีม่วงนะคะ มีเชิงบนล่างคู่ งานยกดอกอ่าลูกแก้วนะคะ มีลายนาคน้อยบนท้องผ้า เนื้องานสวยมากๆค่ะ เป็นงานยกดอกนะคะหกตะกอขนาดของผ้านั้น มาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตรสำหรับชิ้นที่สองก็จะเป็นงานยกดอกลายลูกแก้วเช่นกันนะคะ เป็นกี่โบราณทอมือนะคะ เป็นงานสวยมากๆค่ะ ยังไม่ได้อาบน้ำยาเพิ่งตัดมาจากกี่ใหม่ๆ ราคาก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่แพงน่าซื้อมากๆเลยนะคะ มาดูชิ้นที่สามอ่าชิ้นที่สามนั้นก็จะเป็นลายโหลโปรยกดอกพริกไทยนะคะ เป็นการทอสอดริมแบบโบราณ เป็นงานที่ได้มาตรฐานมากค่ะ ราคาวันนี้เบามากๆเลยนะคะอ่ะก็พูดคุยกันได้ เนื้องานสวยมากสำหรับชิ้นนี้ สีสันนั้นสดใสมากๆค่ะ สามารถใส่เสื้อได้หลากสีเช่นกัน ใส่ได้หลายงานด้วยนะคะสำหรับชิ้นลายโฮลโปรก็เป็นงานที่น่าเก็บมาก เป็นงานมงคลด้วยนะคะ มาดูชิ้นที่สี่นะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นลายอ่าเขาเรียกว่าลายคล้ายๆลายโฮลโปรเช่นกันสายก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้ค่ะ ราคาก็อันเดียวกันนะคะ สามารถพูดคุยกันได้สำหรับราคานะคะ เป็นงานที่สวยมากก็เลยเอามาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชมนะคะ มาดูชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นที่หกนะคะ เป็นงานหกตะกอทอยกดอกเป็นสีชมพูมีเชิงล่างสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้บอกได้เลยเป็นราคาที่พิเศษมากๆเลยนะคะ เป็นงานหกตะกอขนาดมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ งานสวยมากๆ และก็มาดูชิ้นที่ อ่าหกนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นผ้าโฮลลายเชิงช้างนะคะ เป็นการทอยกดอกเม็ดพริกไทย แล้วก็มีการทอแบบอ่าสอดริมแบบโบราณด้วยนะคะ เป็นงานมาจากบ้านสวายทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้ไม่แพงค่ะ เป็นงานฝากขายนะคะอ่าชิ้นสุดท้ายก็เป็นงาน ชิ้นสุดท้ายสวยงามมากๆค่ะ มีหน้านางชายขลุ่ยนะคะ ชิ้นนี้สำหรับช้างนั้นก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จความสมบูรณ์ให้กับชีวิตครอบครัวนะคะ ใครที่ได้ครอบครองสำหรับชิ้นนี้สวยมากค่ะ ท้องผ้าเป็นสีแดงส่วนเชิงนั้นก็จะเป็นลายช้างนะคะ เป็นช้างที่สวยงามมากๆ มีหน้านางชายขลุ่ยด้วยราคาก็ขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ งานสนใจชิ้นไหนสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ มาจากบ้านสวายงานสวยมากค่ะ